ใครที่อยากให้มีเสียง สิริอ่านตอนไลฟ์สดแบบนี้
นารากะหรอครับ
แล้วก็แบบนี้
ภาพอย่างสวยเลย
วันนี้ผมจะพาไปทำกัน ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกันนะครับ ต้องรู้ไว้ก่อนก็คือตัวโปรแกรมนี้ที่เอาไว้อ่านแชทในไลฟ์สดเนี่ยทำได้เฉพาะบนคอมเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเนาะบนมือถือยังไม่มีนะครับว่าวิธีการทำเสียง สิริอ่านเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับเมื่อเราเข้ามาในหน้าเว็บของ Tixfinity นะครับจะเป็นหน้าเว็บที่เอาไว้ทำตัวของเสียง สิริพูดได้ หรือว่าจะเป็นตัวของ Minecraft ระเบิดเองเขาใช้เว็บนี้เหมือนกัน เมื่อเราเข้ามาเนี่ยมันก็จะให้ใส่อีเมลก่อนนะครับ เพื่อจะยืนยันเอารหัสเนี่ยมากรอกในเว็บนี้นะครับ เมื่อได้อีเมลยืนยัน แล้วก็รหัสแล้วก็มากรอกเสร็จมันก็จะถึงเข้าหน้าเป็นเข้าหน้านี้นะครับท่านผู้ชมอ่าเมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับให้เรามา set up นะครับเพื่อจะเอาตัวของ ไอ ดี TikTok ของเราเนี่ยมาใส่เพื่อจะเชื่อมโยงกับ TikTok Live Studio นะครับให้เราก๊อปมาเลยนะครับเนี่ยก๊อปชื่อมาเลยนะครับก๊อปมาปุ๊บแล้วก็มาวางใส่ตัวนี้แล้วก็พิมพ์ at ใส่ด้วยนะครับเพื่อจะได้ลิงก์เข้ากันเสร็จนะครับสำหรับส่วนนี้เนาะเราเนี่ยจะทำเสียง สิริอ่านให้เราไปที่ตัวของ T T S Chat หรือว่า Text to Speech Chat นั่นเองหรือว่าข้อความที่สามารถเปลี่ยนเป็นเสียงได้สำหรับตัวนี้นะครับอันนี้ผมได้ set up ไว้แล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในแต่ละตัวเลยนะครับตัวแรกนะครับเป็นตัวหลักนะครับเนาะให้เรามากด enable ด้วยนะครับถ้าเราไม่เปิด enable มันจะไม่พูดนะครับตัวที่สองเป็นประเทศนะครับซึ่งประเทศเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะก็คือมีตาม Google เลย Google มีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้นนะครับเราจะเอาเป็นเสียงอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากใครอยากให้เป็นเสียงภาษาไทยก็ใช้ภาษาไทยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกความดังของเสียงนะครับส่วนต่อมานะครับตัวที่สองนะครับตัวนี้ allow user นะครับจะเป็นการติ๊กเพื่อบอกว่าใครที่สามารถพิมพ์คอมเมนต์แล้ว สิริจะอ่านนะครับ ตัวนี้ผมก็ติ๊กไว้เป็น follow subscribe พวกกดติดตามก่อน กด subscribe ก่อน หรือว่าจะเป็นส่งของขวัญก่อนก็ได้ หรือว่าใครที่จะเอาแบบว่าไม่ต้องกดติดตามก็ได้กด all user ปุ๊บมันก็ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวผมนิยมให้กดติดตามก่อนนะครับ เพื่อจะได้แบบว่าเปิดในการอ่านแชทเนาะมันจะได้มีคนมาติดตามเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ comment type ก็ any comment เลยนะครับทุกคอมเมนต์เลยอ่านทุกคอมเมนต์เนาะแล้วก็ change point ก็ no is free เนี่ยเราเนี่ยสามารถ test ตัวของเสียงได้นะครับ ก็คือให้เรามาพิมพ์ตัว voice tester เนี่ยมันแล้วก็กด play หนึ่งครั้ง อ่า มันก็จะมีเสียงขึ้นมา แค่นี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จแค่นี้ก็มาเริ่มขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไลฟ์เลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องเปิด TikTok Studio ขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อ set up อะไรต่างๆ เสร็จแล้วนะครับให้เรากด go live เลยนะครับนะครับ ผมจะเสียงให้ดูเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล่น อ่ะ อันนี้คือเริ่มแล้วนะครับ ผมขออนุญาต pause ไปก่อน โอเค เนี่ยโอเคนะครับ เมื่อเรากดไลฟ์เสร็จตัวนี้จะ connect นะครับ แล้วก็ไปไลฟ์เลยนะครับ แสดงว่าตัวนี้มันเชื่อมต่อกับตัวของ TikTok Live Studio เราเสร็จแล้วนะครับก็สามารถแบบว่าใครพิมพ์มาปุ๊บก็เสียงเข้าได้เลยนะครับ เสียงเข้าพิมพ์อะไรมาก็เข้าเกือบหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้สำหรับการทำเสียงสิริให้อ่านบน TikTok Live Studio ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมกันสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกัน คลิปหน้า สวัสดีครับผม